สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันนี้อยู่ในช่อง KandNot TV นะคะ ในครั้งนี้นะมาเล่น Minecraft เหมือนเดิมแหละ ก็ จะเป็นเอาชีวิตรอดธรรมดานะ ไม่ได้แบบว่าเอา แบบว่าฟังเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้เอาชีวิตรอดธรรมดา ก็ เราจะเอาชีวิตรอดใน ในโลกแห่งนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าเอาชีวิตรอดคนเดียวได้หรือเปล่า ก็ ฝากติดตามด้วยนะ ก็ มีอะไรแล้วก็ไปเราชมคลิปกันเลยแล้วกัน ไปเลย โอเคมาแล้ว โอ้โหภาพสวยขึ้น เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน ชีวิต เอาชีวิตรอดครั้งแรกก็ต้องตัดต้นไม้ ทุกคนเห็น แบบว่า ในตัว Minecraft มีอะไรเปลี่ยนไปไหม ไป ไปบ้างไหม อืม ทุกคนอาจจะคิดไม่ออกสิ ก็คือนัดใส่มอดนั่นเองทำให้ภาพสวยขึ้นแล้วก็มอดต่างๆอะไรมากมาย ก็ภาพจะแบบว่าสวยขึ้น สีสันแบบว่าดูดูข้างนอก สีสันสวยมาก คือ คือโคตรสวยอะ่ะ ก็เลยมาเอง แต่อาจจะแหลกๆหน่อย แหลกหน่อยนิดนึง เพราะลง มอดเยอะมากเลย หาจุดวางก่อน อืม วางไว้ตรงนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวทำขวาน ทำไอ้นี้ก่อน นี่ก็จะประมาณเนี้ย คือ ก็จะสวยขึ้นอะไรขึ้น ก็คือลงมาโห สวยมาก โอเค ขุดตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า มีน้ำไหม น้ำก็จะแบบมองแบบ เป็นคลื่นๆน่ะ สวยขึ้นอะไรขึ้น ก็ค่ะ มาไปเถอะ โอเค นั้นว่าเราไม่ไหวกับไอ้ที่เราลงมอดเยอะแล้วล่ะ โอเค แล้วก็ได้เอามอดออกไปบางส่วนก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเราจะขุด ลงไปแบบว่าขุดแร่ก่อน ขุดหิน ยังไม่เจอแร่อะไรเลยอ่ะ ขุดลงไปยังไม่เจอแร่อะไรเลย ไหนลองขุดเฉียงดิ เฮ้ย รู้สึกจะเจอถ่านและถ่านหิน เดี๋ยวเราจะขุดไปก่อน แล้วก็จะเอาที่นี่เป็นบ้านด้วย บ้านชั่วคราวไว้ก่อน โอ้โห ติดติดขึ้นยังไงเนี่ย โอเค ขึ้น อือฮึ ทำสติ๊กก่อน ทำเตาเผาหนึ่งอัน แล้วก็ ทำขวาน บิ๊กแอค จะวางเตาไว้ตรงข้างล่างแล้วกัน เผื่อเดี๋ยวมีซอมบี้มาก็เอามาลงไว้ตรงนี้แหละ โอเค มาดิ เอาขุดกัน เพราะว่าขุดไปขุดมาจะเจอเหล็กนะ โอเค ขุดก่อน โอเค ข้างล่างมืดมากก็ เดี๋ยวไปคราฟทอทอสก่อน เพราะข้างล่างน่าจะมืดมากพอ น่าจะมืดผิดปกติแหละ เพราะนั้นลงมอดแบบว่าภาพสวยก็ ไฟมันก็จะสวยๆนะแต่ความสว่างไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ โอเค แล้วเนาะลงมอดแบบว่าตัดต้นไม้แบบว่าทีเดียว ทีเดียวหมดน่ะ ก็ลงไปก็ไม่ติดนะ โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราได้เอามอดออกไปละ มอดต้นไม้มาก็ ไม่ ไม่น่าจะช่วยอะไรเลยอะ ตัดทีเดียวก็แบบ ก็ไม่หมดอะ คือแบบว่าเนาะ เอามอสแบบว่าตัดทีเดียวมา ตัดต้นไม้ทีเดียวมา แล้วก็ สามารถแบบตัดทีเดียวได้เลยอะ ได้ได้ทั้งกองอะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรอะ ทำไมใช้ไม่ได้ ก็คงต้องตัดแบบว่าบล็อกๆแทน อือฮึ เลยดิ โอ้โห creeper นี่ก็ โอ้โห ซอมบี้ก็มา โอ้โห มาสองตัว แมงมุมข้างหน้า โอ้โห เก็บก่อน เก็บของแล้วลงข้างล่างก่อน ไม่ไหวแล้ว ลงก่อน ปิด ปิดก่อน โอเค นี่ก็จะประมาณเนี้ยนะลง ไฟก็จะประมาณเนี้ยแบบว่า ไม่ได้สว่างเหมือนแบบ แบบว่าไม่ได้ลงมอดอ่ะ ก็จะแบบว่าสวยขึ้นอะไรขึ้นก็เลยใส่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเนาะย่างเนื้อไปก่อน เพราะตอนนี้คือหิวมาก หลอดเลือดอาหารจะหมดอยู่แล้ว เอาเดี๋ยว หลอดเลือดอาหารหมดนี่นะ อ่ะ เฮ้ย งงๆนะวันนี้ มาเดี๋ยวขุดนี่ก่อน ขุดถ่านเสร็จเดี๋ยวเราจะไว้ขุดลง ลงตรงทอสที่น้ำปัก อ่ะ ตอนนี้ก็ขุดลงไปเรื่อยๆ ก็สังเกตได้นะเวลาปักไฟอ่ะ แล้วพอเราแบบว่าอยู่ห่างนะมันมืดมากเลยอ่ะ ตอนคืนนี้คือมืดจริงๆมองไม่เห็นอ่ะ เพราะไฟมอดแบบไอ้นี้เข้าไปอ่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> มองไม่เห็นเลย คือเรามองไม่เห็นข้างหน้า เอ๊ะ มีอะไรข้างหน้า หู ตรงนี้เป็นถ้ำนี่ โชคดีจังเจอถ้ำน่าจะเจอเหล็กด้วยอะ วางก่อน เจอน้ำเลยเหรอ อืม อู้ ซอมบี้ อู้ แมงมุมก็มา อย่ามายุ่ง เออ ตี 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 เออ ใช่แล้ว แล้วก็ได้ลงมอดแบบว่าตีทีเดียวอะ แบบว่าโดนหมู่อะ ได้ลงมาแต่ไม่รู้ว่าทำไมใช้ไม่ได้ จะใช้ได้ก็ประมาณแบบว่า กระโดดแล้วก็ตี กระโดดแล้วตีอะได้ แต่ว่าตีธรรมดาแบบว่าฟาด ฟาดไปโดน โดนแบบว่าโดนหมู่ทำไม่ได้ โอ้โห ฟอร์มี่ถือดาบ เราฆ่า อันเนี้ย เราฆ่ามัน มันจะได้ จะได้ดาบอันเนี้ย มีสิทธิ์อยู่ นี่ไม่ได้อะเนื้อว่าฆ่าได้เลย ดรอป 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 ดรอปดาบ ไป เดี๋ยวเราไปตรงนั้น โอ้โห creeper แหม โผล่ต่อหน้าต่อตา อย่าระเบิดล่ะ นี่ไง เดี๋ยวขออุดก่อน ซอมบี้นี่ก็มาบ่อยจัง โอ้ย โอ้โห อุโมงค์เยอะมาก เตรียม เตรียมหาทอสเลย วางลงไป เราสำรวจสิ โอ้โห ทางนั้นลึกมาก ก็ยังไม่ไปแล้วกัน อันนี้น่าจะใช่เหล็กหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ใช่เหล็กหรือเปล่า ใช่ ใช่ ใช่เหล็กหรือเปล่า เพราะ ไม่รู้มันอัพแพดมา น่าจะเหล็กแหละ น่าจะใช่เหล็กแหละ เป็นก้อนๆ อาจจะเปลี่ยนใหม่ โอเค ตอนนี้ก็ขุดไป เดี๋ยวไปหาแร่อื่นต่อ โอ้ ตรงนี้ก็มีเหล็ก โอ้ ตอนนี้ขุดเหล็กเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจดีกว่า ถ้ำลึกกันนะ โอ้โห เขียวๆเนี่ยเต็มหน้าเลย โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจดีกว่า เดี๋ยวค่อยขุด บนมีไหม บนไม่น่ามี เออ มีฮะ โอ้ บนเป็นการขึ้น โอ้ย อะไรอะ creeper มาจากไหน โอ้โห โดนเต็มๆเกือบตาย โอ้โห หนีก่อน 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 เดี๋ยวตาย โอเค ตอนนี้หาทางขึ้นก่อน หลงทาง ทางขึ้นอยู่ไหนอะ อ้าว เอาจบแล้วอะ เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เจอทางขึ้นแล้ว แล้วก็เสียเลือดค่อนข้างเยอะนะ เสียเลือดเยอะเลยทีเดียว โอเค ก็ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาเผาเหล็กแล้วกัน เดี๋ยวกิน กินเนื้อด้วย เพราะตอนนี้นี่รู้สึกหิวลิ มันไม่รีเลือด โอเค เป็นเหล็กแหละ ดูดิข้างข้างนอกแบบว่า ไอ้นี่หรือยัง เดี๋ยวขอกินเนื้อก่อน ได้เหล็กมาแล้วก็ทำดาบแล้วกัน ดาบหนึ่งอัน pickaxe เหล็กหนึ่งอัน แล้วมีเหล็กที่กำลังเผาอยู่ อืม มีอะไรอีกเปล่า เดี๋ยวขอสลับของก่อนโอเค เราก็จะตัดสินใจไปขึ้นข้างบนไงทำสติ๊ก อืม แล้วโล่ โล่นี่ น่าจะกดใช้นะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง อ๋อ <laughs> กดใช้น่าจะกันได้ โอเค เอาเหล็กก่อน อืม ดาบยังมีอยู่ เข้ามาเลย ซอมบี้ มาเลย มา ไม่กลัว ไม่กลัว มาสิ เออ ตี ไหนไหนไหน มีไหม มีไหม นะ มึงมุม มานี่ เออ เออ โอ้ย เขียว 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 โอ้ย โอ้ย กันได้ฮะ นึกว่าจะมาป้องกันระเบิดไปได้เลยเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ จะเอาใช่ไหม มานี่เลย มันนี่ มันนี่ ตีไม่โดน อู้ย แมงมุมมา อย่าลุมสิ นี่นะ อืม เออ แหมลุม อย่าพึ่งนี่ ฉัน ฉันกำลังจะบรรยาย ลบไป ออกไป อืม ไม่ออก เออ ตายซะ เมื่อกี้นะถ้าพูดว่า โลกกันระเบิดได้ด้วย โลกกันระเบิดได้ด้วยฮะ เวลาเจอ creeper น่าจะกัน น่าจะแบบ โอ้โห สู้ได้สบายเลย โอเค ขอซ่อมตรงนี้ก่อน อือฮึ โอเค เดี๋ยว จะทำอะไรดีนะ อืม ทำหมวกแล้วกัน หนึ่งอันกับชุดเกราะเหล็กหมด ใส่สิ โอ้โห ดูรอ ดูรอทันตา เฮ้ใส่ อือฮึ จะลงไปสักหน่อยแล้วกัน เราไปแบบว่าสำรวจสักหน่อย โอเคมาสำรวจ สำรวจที่นั้นยังไม่ได้ดูก็ชั้นล่าง ล่างสุด ล่างสุดๆ มา โอเคไหนเฟโอ้โห อย่างลึก มีลึกไหมโหยังจะมีกะ งั้นขอขึ้นมาทางนี้แล้วกัน จะไม่เสี่ยงลงไปลึกมากไป เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ โอเค เดี๋ยวครับคอต ทับทอตกัน มา เดี๋ยวเราลงไปกัน ยิ่งลงยิ่งมืดนะเนี่ย โอ้ย มืด โอ้ยโอ้ย จะตก ลงได้ปะนะ โอ้โห ลงไม่ได้ก็ไม่บอก โอ้โห เจ็บ เจ็บมาก เพื่ออะไรอ่ะ แน่ แหม จะจ้องมันยิงฉัน หืม ยิงไม่ได้นะฟี่ ติดหินนะฟี่ ให้ติงอ้อมมาฟี่ มาเลยจะตีให้ นี่นะ อุ้ยโดนโดน อู้หูอู้หูมืดมืดมองไม่เห็น โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เห็นอยู่ไหนเนี่ย ปักคอร์สก่อน อ๋อ อยู่ล่าง โอ้ย ดีที่มีน้ำรับ รับล่างไว้ โอเค โอ้โห ซอมบี้ หืม ชุดกอกทองเชียว มานี่ มานี่ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว อ้าว สกิลเลตันก็หายอ่ะ ทำ ทำอะไรเนี่ย ทำปริศนาหรือเปล่าเนี่ย ซอมบี้หายต่อหน้าต่อตา ไม่สนละ ขุดเหล็กแล้วกัน ขุดเหล็กไปแล้วก็ หาทางขึ้น ทางไหนเนี่ย อ้าว ทางไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ข้างบน ไปหาทางขึ้นกัน เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ลอย ลอยผ่านหน้าไป โอเค ขึ้นกัน จะขึ้นยังไงเนี่ย บล็อก เดี๋ยว จะเอาบล็อกไม่ได้เอาสติ๊ก ขึ้น ต้องกระโดดอีก อ้าว กระโดดขึ้นไม่ได้ โอเค โอ้ย กระโดด เออ อ้าว ตกอีกอะ จะได้ขึ้นไหมวันนี้ อ้าว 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 ทำไมขึ้นไม่ได้ติดอะไรอ่ะ อ้าวเดี๋ยว ต่อไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ต่อบล็อกไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งสนใจ ขึ้น ขึ้นไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น โอเค ก็ขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห กว่าจะขึ้นได้ โอ้โห นานมากกว่าจะขึ้นได้ เอามา มาขุดแร่ต่อ โอ้ย กว่าจะขึ้นได้นี่พูดเลยว่า อื้อหือ กว่าจะขึ้นได้แต่ละขั้น บางทีบล็อกแบบว่ากดไม่ติดอะ ไม่รู้ทำไม โอเค ขุดถ่านเสร็จแล้วก็จะขึ้นละ โอเค เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ย้อนกลับไปทางเดิมแล้วกัน หนึ่ง สอง กระโดด ขึ้น ไป โอเค ไอ้แร่แบบ แร่อะไร แร่น้ำตาลเขียวๆนั้นจะไม่ขุดนะ นะยังไม่รู้แร่ แร่น่าเอาไว้แร่ทำอะไร ยังไม่ขุด โอเค อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ทางนี้ นี่ไง ไม่มองนี่มองไม่เห็นเลยอะ โอเค ขึ้น ฝนตกด้วยข้างนอก โอเค เผาเหล็กมา โอเค ได้เหล็กแล้ว อืม ทำอะไรดี กินเนื้อหน่อย อุ้ย ตอนนี้หิว กินสักหน่อย มา เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ว่า มอดนี้เวลาฝนตก หู สวย อืม สวยอยู่นะ ก็สวยอ่ะ สวยอยู่ ฝนตก โอเค ไหนดูดิ ฝนตก อ่ะ ก็สวย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแฟต เอ่ม แฟตไครให้น็อตด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกอันนี้กดให้น็อตด้วยละกัน ก็วันนี้นะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนละกัน เอาไว้เจอกันใหม่ เอ่ม คลิปหน้าก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกัน กันแหละสำหรับคลิปหน้าก็จะสร้างบ้านกันแล้วว่า คลิปหน้าเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย